ดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ FC ใหม่ FC เก่านะครับ ที่เข้ามานะครับรับชมนะครับ วันนี้พี่โก้นะครับก็จะแนะนำ ถนนนะครับ หมายเลข226นะครับ นี่ออกจาก อำเภอวารินเลยนะครับ หมายเลข226เริ่มต้นที่จากอำเภอวารินนะครับคำน้ำแชบนะครับ นี่ตอนนี้เราอยู่หมายเลข226นะครับ หมายเลข226นะครับ ทางหลวงนะครับ หมายเลข2226นะครับ226จะไปสิ้นสุดที่ นครราชสีมานะครับ จะไปสิ้นสุดที่นครราชสีมานะครับ หมายเลข226นะครับเราไปดูกันเลยครับ ว่าที่คำน้ำแซบมีอะไร ใหม่ๆ นะครับอ้าวดูเลยนะครับ อันนี้ฝนก็ตกนะครับนี่ฝนตกนะครับ วันนี้ก็ฝนตกนะครับ ที่อำเภอวารินเราก็จะมีโรงพยาบาลนะครับนี่โรงพยาบาลเรากำลังมองเห็นนะครับโรงพยาบาลนะครับโรงพยาบาลวารินชำราบนะครับนี่แหละครับโรงพยาบาลนะครับอยู่ข้าง ถนนนะครับนี่แหละโรงพยาบาลนะครับ โรงพยาบาลก็ใหญ่พอสมควรนะครับ โรงพยาบาลวารินชำราบนะครับ เราสังเกตดีๆเด้อ รถจะมากนะครับรถจะมากเมื่อก่อนนะไม่มีไฟแดงนะครับมันเกิดอุบัติเหตุบ่อยนะครับเลยต้องมีไฟแดงนะครับ แล้วก็ มาสร้างยูเทิร์นใหม่ด้วยนะครับมาสร้างยูเทิร์นใหม่ เพราะว่ามันเกิดอุบัติเหตุนะครับดูนะครับรถจอดนะครับดูรถจอดเด้อ รถจอดนะครับ ข้างทางหรือว่าริมทางนะทั้งสองฝั่งเลยเด้อรถเยอะมากนะครับ จนเข้ามาถึงบ้าน คำนางรวยนะครับบ้านจนถึงคำนางรวยนะครับ จนถึงคำนางรวยรถเยอะนะครับ เมื่อก่อนนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับนี่ ไม่มีอะไรเลยนะครับทุกวันนี้โอ้เจริญขึ้นนะครับเจริญขึ้นเนาะเมื่อก่อน10 ปี20 ปี30 ปีคืนหลังไม่มีอะไรนะครับไม่มีตึกไม่มีบริษัทอะไรไม่มีอาคารพาณิชย์เลยนะครับ ครับ ก็จะมี ธนาคารออมสินนะครับที่เราจะผ่านไปนะครับจะเป็นธนาคารออมสินตรงข้ามกับโรงเรียน นะครับโรงเรียนวารินชำราบนะครับ โรงเรียน วารินชำราบนะครับโรงเรียนของรัฐนะครับ อยู่ นี่ครับนี่โรงเรียนนะครับนี่ โรงเรียนวารินชำราบนะครับ ขอโทษครับขอโทษนะครับ อันนี้ก็ ธนาคารออมสินนะครับ นี่ก็คือธนาคารออมสินนะครับ สาขาโนนผึ้งนะครับ สาขาอันโนนผึ้งนะครับ ของตำบลโนนผึ้งเนาะ เดี๋ยวผมจะ เล่าให้ฟังไปเรื่อยๆเด้อ นะครับ ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ ยาวๆ อาจจะมืดหน่อยนะครับ เพราะว่าฝน ตกลินนะครับ ฝนตกลินหรือว่าฝนตกปลอยๆเด้อ ฝนตก ลิน ท่วมขังห้อยงัวห้อยควายเฮ็ดเอาเจาะแอะแจะ นะครับ เอาสิมาแปลเป็นภาษาไทยว่าจังไหนนะครับ ฝนตกลิ้นน้ำท่วมห้อยควายห้อยงัว เอาเจาะแอะแจะ อาจจะมาแปลเป็นภาษาไทยจังไหนเนาะ ผู้ใดแปลได้แปลให้ นักล่าฟังแน่เด้อภาษาไทยบ่เก่งภาษาไทยนะครับ อันนี้ถนนวงแหวนนะครับ ตรงไปเลี้ยวซ้ายก็จะไปกันทรลักษ์นะครับ ตรงไปศรีสะเกษนะครับเลี้ยวขวาไปยโสธรนะครับ อันนี้ก็คือสี่แยกใบพลัดนะครับ เลี้ยวซ้ายไป กันทรลักษ์นะครับ ตรงไปไปศรีสะเกษนะครับ ตรงไปก็คือหมายเลขทางหลวง226นะครับ เลี้ยวขวาก็จะไปยโสธรนะครับ เมืองยศเนาะครับ ไปเมืองยศนะครับ เส้นตรงไป เมืองยศนะครับ เมืองยโสธร เมืองบั้งไฟนะครับ นี่แหละครับ มันความเจริญนะครับเนาะห้ามกันบ่ได้ คือกันแหละครับพี่น้องน้ำท่วมก็ย้อนเฮา ถมที่นะครับเนาะ เฮาไปห้ามเพิ่นบ่ให้ถมก็บ่ได้นะครับ เพราะว่าที่ของเพิ่นเพิ่นซื้อนะครับ ถมแล้ว ที่มันเป็นแก้มลิงอยู่น้ำมันก็ สูงขึ้นดินสูงขึ้นน้ำมันก็เลยกระจายไปเร็วนะครับ จะมีปั๊มน้ำมันเชลนะครับปั๊มน้ำมันปตท.นะครับ กันทรลม28ศรีสะเกษอีก56กิโลเมตรนะครับ มีบริษัทหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ อาคารพาณิชย์อยู่ทาง ขวามือนะครับเนาะ แล้วก็จะมีโรงงานเย็บผ้านะครับ โรงงานเย็บผ้าโรงงานใหญ่นะครับนี่ โรงงานเย็บผ้านะครับ นี่นะครับโรงงานเย็บผ้านะครับนี่โรงงานเย็บผ้านะครับนี่ รถจอดมอเตอร์ไซค์ ส่วนมากก็จะมีแต่ แรงงานต่างด้าวนะครับพม่านะครับ นี่แหละครับโรงงานมีโรงงานเย็บผ้านะครับอันนี้ก็บ้านสาลินนะครับ เจริญนะครับเจริญนะครับ เจริญมากๆนะครับ ผมจะรีวิวไปเรื่อยๆเนาะพี่น้อง จะรีวิวไปเรื่อยๆนะครับให้เพื่อนๆเฮาเบิ่งเฮาชมนำกันเนาะ อันนี้ก็ บริษัทปุ๋ยนะครับ อันนี้ก็บริษัท MG นะครับนี่ MG นะครับนี่ MG นะครับบริษัท MG นะครับ MG Motor 2 นะครับ M2 Motor นะครับอันนี้ก็โรงแรมวิจิตรพรนะครับ ข้างขวามือนะครับ ก็จะมีบริษัทแลคตาซอยนะครับนี่แลคตาซอยนะครับ เปิดมานานแล้วนะครับแลคตาซอยนะครับโอ้เจริญมากนะครับ นี่คือถนนหมายเลข226เด้อพี่น้องเฮาเบิ่งไปนำกันผมจะแนะนำนะครับ ฝนมันตก ฝนตกแห้งบ่แห้งนะครับฝนตกลิ้นเนาะเจาะแอะแจะล่ะครับ ฝนตกลิ้นเล็กๆน้อยๆขังรอยวัวรอยตีนวัวรอยตีนควายเล็กๆน้อยๆนะครับ โอ้ยภาพอาจจะบ่ดีนะครับ เข้ามาชมเข้ามาเบิ่งก็ นักล่าเห็ดขอโทษนะครับพี่โก้ขอโทษนะครับอันนี้ก็เป็นบริษัทอีสานคอนกรีตนะครับ ECC นะครับ อันนี้กับบริษัท SCG นะครับบุญถาวรนะครับหรือว่าเมืองวัสดุนะครับนี่ครับนี่คนงานนี่โรงงานเพิ่นนะครับ อุปกรณ์การก่อสร้างนะครับหลายนะครับ เห็นบ่มันก็จะเริ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ โอ้ยเริ่มแห้งอีกแล้วพี่น้องแห้งแล้วแห้งแล้ว เริ่มแห้งแล้วนะครับ ฝนเริ่มแห้งแล้วเด้อแห้งขึ้นมาเล็กๆน้อยๆ ครับ อันนี้คือถนนหมายเลข226ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับมันจะไปสิ้นสุดที่นครราชสีมาหรือว่าถ้าไม่แน่ใจก็จะประมาณ สระบุรีนะครับ หมายเลข226ใครรู้ก็เม้นใต้คลิปเลยนะครับ ที่ดินนะครับเว้าเรื่องที่ดินเนาะ ที่ดินแถวนี้นะครับไร่ละ6 ล้านนะครับ1ไร่ ไร่ละ6 ล้านนะครับ ที่ดินริมทางนะครับไร่ละ6 ล้านเมื่อก่อนนะไร่ละแสนนะครับไม่มีใครซื้อนะครับ20 ปี 30 ปีก่อนนะครับไร่ละ100,000เนาะ ปัจจุบันนี้ไม่ได้แล้วครับนี่ไร่ละ6 ล้านนะครับ บางคนมันก็ห้องไร่ละ10 ล้านเลยนะครับ อันนี้กับไปรษณีย์ไทยนะครับย้ายมาอยู่นี่นะครับไปรษณีย์ไทยนะครับ ศูนย์นะครับเป็นศูนย์ไปรษณีย์ไทยนะครับ ย้ายมาอยู่ในเขตของตำบลผมนะครับตำบลบุงหวายนะครับ แต่ก่อนเพิ่นก็มาเป็นเล็กๆนะครับมาเป็นสาขาเนาะ นะครับจะส่งหมอกจดหมายหยังตั้งแต่กี้ก็มาฝาก ไว้ที่ ไปรษณีย์นะครับตัวนี้ทางเส้นนี้นะครับนี่เขาไปสถานีรถไฟบุงหวายนะครับนี่ ครับจะไปสถานีรถไฟบุงหวายนะครับ เมื่อก่อนถ้าจะไปวารินก็ต้องมาลัด รถไฟอยู่บุงหวายนะครับตั้งแต่สมัยเก่าๆแก่ๆพุ่นแหละสมัยก่อนพุ่นละพ่อแม่เว้าให้ฟังนะครับย่างจากบ้าน มาถ้าขึ้นรถไฟนะครับอยู่บุงหวายนี่คือบ้านบุงหวายนะครับตำบลบุงหวายนะครับนี่ ตำบลที่ผมอยู่นะครับนี่ก็เจริญขึ้นนะครับ ที่นี่ไร่ละ ประกาศขายที่กันหาไร่10 ไร่อยู่นะครับ ไปมีที่อยู่นี่ก็เป็นเศรษฐีย่อยๆไปนะครับ ไร่ละ6 ล้านบางคนเพิ่นก็เรียกไร่ละ10 ล้านนะครับ พี่น้องเอ้ยอยากมีเงินซื้อเนาะเฮาก็บ่มีจักสิว่าจังไดนะครับนี่แหละครับคือตำบลบุงหวายนะครับ นี่แหละครับตำบลบุงหวายนะครับ ความเจริญมาเยือนแล้วนะครับพี่น้อง นี่แหละครับตำบลบุงหวายผมก็จะยูเทิร์นเข้าบ้านนะครับยูเทิร์นเข้าบ้านของผมนะครับ ตรงไปนะครับศรีสะเกษนะครับตรงไปศรีสะเกษนะครับกันทรารมก่อนนะครับศรีสะเกษนะครับนี่ผมจะยูเทิร์นแล้วนะครับ ยูเทิร์นแล้วเด้อพี่น้อง อยู่ตำบลบุงหวายก็มีวัด ดังนะครับก็คือวัดป่านานาชาตินะพี่น้องเด้อ วัดป่านานาชาตินะครับ เป็นวัด ป่านะครับที่ คนมาทำบุญแบบ หลายนะครับเนาะแม้แต่นายหลวงร.10นะครับยังเสด็จมานะครับวัดป่านานาชาตินะครับ เป็นสาขาของวัดหนองป่าโพงนะครับ เป็นสาขาของเพิ่นนะครับผมก็จะเลี้ยว ยูเทิร์นเข้าเมื่อบ้านนะครับ เดี๋ยวผมขอซื้ออาหารให้แมวก่อนเด้อ ซื้ออาหารให้แมวก่อนมันเบิดแล้ว ผมนี่แหละครับตรงไปนี่เดี๋ยวฮอดวัดป่านานาชาติเดี๋ยวผมจะ เอาให้เบิ่งเนาะ มันจะเลื่อนนะครับ เดี๋ยวผมซื้ออาหารแมวก่อน โอเค ครับ ซื้ออาหารแมวนะครับซื้ออาหารแมวไปให้แซลมอนกับขาวมรกตนะครับ ซื้อนำคนรู้จักกันนะครับเสี่ยหมีเพิ่นนะครับอ้าวเฮามาดูนะครับนี่ล่ะ ทางเข้าบ้านผมนะครับ เคยลงไปแล้วนะครับคลิปให้เบิ่ง 3,000 โบก กับ10,000 โบกนะครับนี่ครับเดี๋ยวผมจะขี่รถช้าๆเนาะ เบิ่งวัดป่านานาชาติเราจะเห็นป้ายข้างหน้าเห็นบ่ครับ นะครับต้นไม้บังนะครับ นะครับวัดป่านานาชาตินะครับ นี่ครับวัด นะครับ นี่วัดป่านานาชาติเนาะนี่แหละครับมองที่ เข้าไปนะครับซอยวัดป่านานาชาตินะครับ ไปวัดป่านานาชาตินะครับเป็นป่านะครับมีแต่ป่านะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยครับ จังไดก็ หากว่าชอบคอนเทนต์นี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับเพื่อเปิดการมองเห็นให้กับนักล่าเห็ด Channel นะครับเพราะว่าโดนปิดช่อง 3 เดือนนะครับต้องกลับมาไลฟ์สดใหม่นะครับ ผมก็ใส่ก่อนไปก็ขอใส่ก่อนนะครับเนาะ ใส่ก่อน ที่เพิ่นแต่งให้นะครับเอาล่ะครับ นักล่าเห็ด มาสลูมกลับมาใหม่ หอบหัวใจ ไปหาทุกๆบ้าน หญิงชายใด มอบใจมาให้กัน นักล่าเห็ดนั้นจะไปหา ในทันทีจะไปหาทุกๆคนนะครับ ก็อีกอย่างนะครับตามสเต็ปตามสไตล์นักล่าเห็ดนะครับ ก็ใส่ นะครับน้องยังก็เพิ่นว่าสโลแกนของอำเภอวารินนะครับ นมัสการหลวงปู่ซามีปลาแซ่บหลายนะครับ เพิ่นเว้านะครับเนาะ บ่งบอกถึงวัฒนธรรมนะครับ ผมก็ลืมแล้วนะครับ ทางเข้าไปบ้านประมาณ7 กิโลนะครับ ครับก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจเด้อที่เข้ามานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เบิ่งให้นักล่าเห็ดจนจบเนี่ยเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับปูน